ว๊ายซ่า หม้ายสาวสุดฮอต นุ่งเดรสสั้นแปลกตา ช็อตเด็ดแย่งซีนเต็มๆ สวยแซ่บไม่ส่างจริงๆ สำหรับดาราสาวมากความสามารถ แพท ณปภา แม้ปัจจุบันจะเข้าสู่วัย สามสิบหก ปี แถมเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่เรื่องความสวยความแซ่บของสาวแพทยังคงให้ความสำคัญเสมอ ดูแลตัวเองหนักมากมาโดยตลอด และล่าสุดก็ไม่ทำให้แฟนๆ ต้องผิดหวังกับภาพแซ่บๆ ในชุดเดรสรัดรูป เผยให้เห็นสัดส่วนเว้าส่วนโค้ง แต่ปลุกพลังความเปรี้ยว ความเผ็ดด้วยดีเทลแหวกอก พร้อมแคปชั่นระบุว่า สายลมและสองเรา และความสุข รีวิว บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเซตสวยๆ ที่ทำหลายคนหลุดโฟกัส แทบลืมมองหน้าแม่ไปเลย